วันหยุดของโสรยามื้อนี้โสรยาก็สิมาเข้าครัวเด้อจ้าเมนูสินำเสนอมื้อนี้ก็สิเป็นแกงเปอะหน่อไม้เนาะจ้าพี่น้องแกงเปอะนี่โสรยาก็บ่ได้เฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งจักเทื่อเนาะจ้าคลิปนี้เป็นคลิปแรกเด้อจ้าที่มาแกงหน่อไม้สู่พี่น้องเบิ่งจากที่โสรยาค้างหม้อแล้วเรียบร้อยโสรยาก็สิเทน้ำยานางใส่เลยจ้าน้ำยานางใส่แล้วแล้วโสรยาก็สิปิดฝาหม้อเลยตัวการรอหม้อเดือดหม้อฟดโสรยาก็สิมาตำข้าวเบื่อเลยจ้าข้าวเบื่อนี่โสรยาก็สิใส่ไปสีหลายๆแหน่จักหน่อยเด้อจ้าเนื่องจากว่าโสรยามักแบบข้นๆแบบเหนียวๆแบบตุยๆเนาะจ้าพี่น้องข้าวเบื่อนี่ก็เป็นข้าวเหนียวที่โสรยามาไว้ตั้งแต่2มื้อที่แล้วเนาะจ้าโสรยาก็แบ่งใส่ตู้เย็นไว้
เม แกง หลัง เท ใน เขา เพราะว่า
ข้าวเหนียวที่โสรยานึ่งล่าสุดน่ะมันหมดแล้วพอดีเนาะจ้าโสรยามีแผนว่าสิแกงเปอะหน่อไม้โสรยาก็เลยเอาใส่ตู้เย็นไว้เลยจ้าเบื่อนี่มันก็แช่น้ำหลายมื้อแล้วเนาะจ้าพี่น้องเบิ่งตำง่ายคักขนาดตำง่ายกว่าทุกรอบที่โสรยาตำเลยจ้าพี่น้องไปนำโสรยาก็สิขวดครกไปนำเลยจ้าเพราะว่ามันติดดากครกเนาะจ้าพี่น้องจากที่โสรยาตำข้าวเบื่อแล้วเรียบร้อยโสรยาก็สิมาตำบักพริกตำหอมใส่หม้อแกงเลยจ้าโสรยาก็สิใส่เป็นบักพริกแห้งเด้อจ้าเนื่องจากว่าโสรยาบ่มีบักพริกสดสิใส่หอมแขกไปจัก3หน่วยพู้นแหละจ้า3หน่วยนี่ก็ได้เกือบครึ่งครกเลยเนาะจ้าหอมแขกของเฮานี่มันหน่วยใหญ่คักขนาดเลยหวานจ่วยๆเลยล่ะหอมแขกนี่ที่โสรยาตำเครื่องแกงแล้วเรียบร้อยโสรยาก็สิมาเปิดฝาหม้อออกเลยจ้าตอนที่โสรยาตำบักพริกอยู่หม้อแกงมันเดือดเนาะจ้าโสรยาก็เลยใส่ข้อไก่ไปก่อนหน้านี้แล้วเรียบร้อยบักพริกลงไปนี่ก็อย่าลืมน้ำล้างสากกับน้ำล้างครกนำเด้อจ้าของแซ่บของนัวก็อยู่ในน้ำล้างครกนี่แหละเนาะจ้าพี่น้องจากที่โสรยาใส่บักพริกไปแล้วเรียบร้อยโสรยาก็สิใส่บักอื้อลงไปแล้วก็คนเล่คนเล่ให้มันส่ำกันเนาะจ้าพี่น้องแล้วก็ปิดฝาหม้อบึ้มผ่านไป10นาทีโสรยาก็สิมาเปิดฝาหม้อเลยจ้านี่ไก่กับบักอื้อเฮาก็เปื่อยแล้วเรียบร้อยโสรยาก็สิทำการเทเห็ดหูหนูลงไปเลยเนาะจ้าตอนต่อไปโสรยาก็สิทำการปรุงเลยเด้อจ้าพี่น้องก็สิใส่ชูรสใส่น้ำปลาแดกใส่น้ำตาลจักหน่อยแล้วก็ใส่ข้าวเบื่อลงไปเลยจ้า
เขา ตำ หลัง มื้อนี้ แล้วก็ เพราะว่า หลังจาก ช่วง ใส่ หลัง ตอน ขั้น ระหว่าง
ที่โสรยาใส่ข้าวเบื่อแล้วเรียบร้อยโสรยาก็สิทำการคนคนเนาะจ้าพี่น้องเพราะว่าอย่าให้ข้าวเบื่อมันติดดากหม้อเด้หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่หน่อไม้ไปเลยจ้าหน่อไม้นี่โสรยาก็สิใส่ขั้นตอนสุดท้ายเลยเนาะจ้าเนื่องจากว่าหน่อไม้มันสุกแล้วนะ
หลัง คนให้
เข้ากันจักหน่อยโสรยาก็สิใส่ผักอีตูดีลงไปพร้อมเสิร์ฟเลยจ้าพี่น้องนี่ละจ้าหน้าตากับข้าวโสรยาก็สิประมาณนี้เลยจ้าแกงหน่อไม้หรือว่าแกงเปอะแบบยั่วๆเลยนะจ๊ะมาเด้อจ้าพี่น้องมาแซ่บๆกับโสรยาเด้อจ้าเมนูกับข้าวโสรยามื้อนี้ก็สิมีแค่อย่างเดียวนี่ล่ะจ้าแซ่บคักขนาดเลยเด้อจ้าเมนูนี้โดนๆโสรยาจังสิเฮ็ดกินเทื่อนึงเนาะจ้าพี่น้องบ่ต้องสงสัยดอกเด้อจ้าว่าโสรยาแกงหม้อใหญ่ปานนี้จั่งใดจั่งสิกินหมดโสรยาก็สิตักให้พี่ข้างห้องแหน่ห่อไปโรงงานแหน่เนาะจ้าห่อไปสู่พี่สู่น้องกินอยู่โรงงานพู้นล่ะจ้าพี่น้องใส่กระปุกไว้แล้วเรียบร้อยโสรยาก็เหลือไว้ถ้ากินทางแลงนำเด้อจ้าไว้ถ้ามาอุ่นกินเนาะจ้า
แซ่บ พี่น้อง เบิด ห่อ แกง
เปอะนี่แฮ่งแต่อุ่นแฮ่งแต่แซ่บเนาะจ้าแฮ่งแต่นัวไปหน้าเลยเด้อจ้าพี่น้องโสรยาแซ่บคักขนาดเลยมื้อนี้ก็สิว่าติเนาะมีมื้อใดแหน่ที่โสรยาว่ากินข้าวบ่แซ่บนั่นน่ะ
มา พี่น้อง
แซ่บซุมื้อเลยจ้า มื้อนี้โสรยาก็สิมากินสองคนกับคุณชายคือเก่าเด้อจ้า หากแต่ว่าคุณชายเพิ่นก็บ่ได้ออกกล้องนำเนาะจ้า โสรยาก็สายเดี่ยวเลยจ้าพี่น้อง
พี่น้อง
เบิ่ง พี่น้องเบิ่งข้อไก่นี่ โสรยาก็ว่ามันเปื่อยแล้วเด้ โสรยาก็แหนบ่ได้เนาะจ้า ถ้านึกถึงก่อนหน้านี้ที่บ่ทันได้ไปใส่เหล็กมานี่ โสรยาจับแหนแล้วเด้กระดูกอ่อนดังกวบกวบพุ้นละจ้าพี่น้อง
ยำ
โสรยาก็จ่มให้คุณชายฟังอยู่เด้ว่ามันบ่เปื่อย โสรยาแหนบ่ได้ เพิ่นก็มีการมาบอกโสรยาเด้ว่าซื้ออิหยังมากินก็ให้มันยากเจ้าของ มันแหนยากเพิ่นว่า เรื่องของเรื่องน่ะ โสรยาตั้งใจซื้อตีนไก่ แต่ว่าตีนไก่มันบ่มี ก็เลยได้ข้อไก่มาแทน แก้ขัดแก้เขินไปจั่งซั้นล่ะจ้าพี่น้อง ถ้าใส่ข้อไก่ตีนไก่นี่มันก็สิเพิ่มความแซ่บความนัวให้แกงหน่อไม้เฮาเนาะจ้า เปรียบเทียบแล้วก็ไคกว่าแกงซื่อๆเนาะจ้าพี่น้อง ถ้าแกงใส่ไก่ใส่ตีนไก่นี่มันก็ยังว่าได้แหนได้หยังแหน่ ได้ความนัวจากไก่แหน่นะ สำหรับคลิปนี้โสรยาก็ขอตัวลาไปโซ้ยต่อก่อนเด้อจ้า